สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทุกคน วันพุธเนาะ วันพุธวันที่ 27 วันพุธวันที่ 27 นะคะ วันนี้เรานะคะจะมาแนะนำนะคะของผลิตภัณฑ์นะคะ metox นะคะทุกคน ใครที่ขี้ไม่ออกนะคะ ขับถ่ายยากนะคะ หรือว่านะคะ ตัวนี้ช่วยนะคะล้างนะคะ ในร่างกายของเรานะคะหกระบบเลยนะคะ ตับ ไต ลำไส้ หลอดเลือดนะคะ หัวใจและนะคะ มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะทุกคน ทำให้ชะลอการแก่นะคะ หรือว่านะคะ ช่วยทำให้นะคะ สุขภาพของเราแข็งแรงนะคะ เรากินอะไรกับข้าว กินกาแฟ กินนะคะ อะไรไปนะคะ หมูปิ้ง หมูย่างนะคะ ไก่ปิ้งนะคะ อะไรก็แล้วแต่เนาะ มันมีไขมัน มีสารพิษตกค้างในติดนะคะ กระเพาะลำไส้ของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน เมื่อเรากินเข้าไปนะคะ มันจะ นั่นแหละ มันจะไปเกาะติดนะคะ ตามนะคะ ลำไส้กระเพาะนะคะ อาหารของเรา และทำให้ตับไตของเรานะคะทำงานไม่คล่อง ทำงานไม่สะดวกนะคะ เมื่อเราทำงานไม่คล่อง ทำงานไม่สะดวก เราจะเมื่อยๆ ใช่ไหม กระเพาะลำไส้นะคะ อวัยวะภายในของเราก็เช่นเดียวกัน ถ้ามันมีสารพิษติดค้างอยู่นะคะ มันจะอ่อนเพลียอ่อนแรง และมันจะไม่สบาย มันจะไม่สบายตัว มันจะไม่สบายใจ มันจะทำงานติดๆขัดๆ มันจะไม่รู้สึกสบายเหมือนเราเหมือนกัน ถ้าเรารู้สึกอึดอัด มีเหงื่อติด รู้สึกเหงื่อติด มันรู้สึกอึดอัด มันเหนียวๆ แบบนั้นอะ มันจะรู้สึกคล้ายๆกันนะคะ ถ้ากระเพาะลำไส้ของเรามีสารพิษ มีสิ่งตกค้าง มีไขมัน ใครอะ นี่ มันจะ อย่างเช่น ไขมันติดนะคะ กระเพาะลำไส้ของเรานะคะ ทำให้มันขับถ่ายไม่สะดวก ทำให้นะคะ ขับถ่ายไม่สะดวก ทำให้เส้นเลือดวนเวียนไม่ดีนะคะ ทำให้เรานะคะ ปวดเยี่ยวไม่ค่อยออก มันกระปิดกระปอย มันอะไรก็เป็นไปหมดนั่นแหละทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้จะมาแนะนำให้ใช้ตัวนี้ metox ตัวนี้มีส่วนผสมของผลไม้นะคะ นำเข้าจากต่างประเทศนะคะ มีเลขจดแจ้ง อย. ถูกต้องนะคะ มีส่วนผสมมาเยอะเยอะมากเลยนะคะ และมี อย. ถูกต้องนะคะ มีบาร์โค้ดถูกต้องนะคะ หนึ่งซองมีเจ็ด หนึ่งกล่องมีเจ็ดซองนะคะ หนึ่งกล่องมีเจ็ดซองเนาะ วันนี้ใครอยากดีท็อกซ์ร่างกายนะคะ แนะนำให้นะคะ metox นะคะ ดีมากนะคะ ดีต่อใจ ใสต่อผิวด้วยนะคะ